ถ้าคุณโดนตัดขา เย็บปาก และถูกเปลี่ยนเป็นตัววอลรัส คุณจะยังเชื่อในความเป็นมนุษย์อยู่ไหม เสียงคำถามนี้อาจฟังดูบ้า ฟังดูเวอร์ หรืออาจฟังดูแค่พล็อตหนังสยองขวัญไร้สาระเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าคุณลองเงียบลงสักนิดแล้วคิดตามจริงๆ คำถามนี้อาจเป็นคำถามที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของคุณ เพราะ TUSK คือหนังที่ไม่ได้แค่หลอกให้กลัว แต่มันเปลี่ยนให้คุณกลัวตัวเอง มันคือเรื่องของมนุษย์ที่ถูกเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ แต่ที่หลอนที่สุดคือเขายังมีหัวใจมนุษย์อยู่ข้างใน สวัสดีครับ นี่คือ Movie with Chris รายการที่เราจะมาชำแหละหนังทุกเรื่องในมุมที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน และวันนี้เราจะพาคุณลึกไปถึงความบ้าคลั่งและบาดแผลของหนังอินดี้สุดหลอนจากค่าย A ยี่สิบสี่ เรื่อง TUSK เมื่อเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณไม่ใช่คน แต่เป็นวอลรัส และเมื่อความเหงาผลักให้มนุษย์กลายเป็นสัตว์ขำๆในพอดแคสต์ทำไมถึงกลายเป็นฝันร้าย ถ้าเรื่องล้อเล่นของใครสักคนกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมา คุณยังจะกล้าเล่นแบบเดิมอยู่ไหม TUSK เริ่มต้นด้วยเรื่องล้อเล่นครับ Kevin Smith เจ้าของพอดแคสต์ Modcast เจอประกาศใน Reddit ว่าจะให้คนพักฟรีถ้ายอมใส่ชุดวอลรัส ฟังดูตลก แต่เขาคิดต่อว่าทำไมไม่เอามาทำหนังเลยล่ะ เรื่องราวจึงเริ่มจาก วอลรัส พิธีกรพอดแคสต์ที่บินไปสัมภาษณ์คนแปลกๆ เขาเจอชายแก่ชื่อฮอเวิร์ด ฮอลล์และถูกเชิญไปที่บ้าน จากตรงนั้นเขาไม่เคยได้กลับบ้านมาเป็นคนอีกเลย ทำไมคนคนหนึ่งถึงอยากสร้างสัตว์ขึ้นมาจากมนุษย์ คุณเคยรู้สึกเหงาจนอยากย้อนเวลาไหม และถ้าการย้อนเวลาคือการเปลี่ยนใครสักคนให้กลายเป็นสัตว์ล่ะ ฮอเวิร์ดเคยติดเกาะ และเพื่อนที่ช่วยชีวิตของเขาคือวอลรัสชื่อมิสเตอร์ทรัคส์ สุดท้ายเขากลับฆ่ามันเพื่อเอาตัวรอด ความรู้สึกผิดนั้นฝังใจ และเขาตัดสินใจสร้างมิสเตอร์ทักส์ขึ้นมาใหม่จากมนุษย์ วอลรัสถูกตัดขาเย็บปาก เย็บผิวเป็นตัววอลรัส ฮอเวิร์ดพูดกับเขาเหมือนสัตว์เลี้ยง ฝึกให้ว่ายน้ำให้อาหารปลา นี่คือการบูชายัญเพื่อความเหงาที่ป่วยอย่างน่าสงสาร สาม ถ้าคุณถูกเปลี่ยนเป็นสัตว์ทั้งๆที่ยังมีสติ คุณจะรับมือยังไง อะไรคือสิ่งที่น่ากลัวกว่าความตาย บางทีอาจเป็นการอยู่ต่อในร่างที่ไม่ใช่ของเรา วอลรัสยังมีสติ ยังหายใจ ยังคิดได้ แต่พูดไม่ได้ ร้องเรียกใครไม่ได้ แต่ยังจำได้ว่าเคยเป็นมนุษย์ และไม่มีใครรับรู้ แฟนกับเพื่อนเขาจำเขาไม่ได้เลย นี่คือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในขณะที่เขายังมีลมหายใจ และถามเราว่า ความเป็นมนุษย์ผูกอยู่กับรูปร่างหรือจิตใจ สี่ ลองนึกภาพคุณในร่างที่ไม่มีใครเชื่อว่าเป็นคุณ คุณร้องไห้ไม่ได้ คุณพูดไม่ได้ แต่อยู่ในร่างสัตว์ที่แปลกแยก แล้วใครกันแน่ที่มองว่าคุณไม่ใช่คน วอลรัสเคยเยาะเย้ยคนอื่น เอาความพิการมาหากิน ตอนนี้เขาเองกลายเป็นคอนเทนต์ที่คนดูหัวเราะ และคนดูอย่างเราต่างจากเขาแค่ไหนกัน TUSK สะท้อนว่าเราอาจจะเป็นคนในวันนี้ แต่อย่าลืมว่าเราเองก็หัวเราะกับความผิดปกติของคนอื่น ถ้า TUSK คือกระจก คุณเห็นอะไรในนั้น คุณเคยคิดไหมว่าความเป็นมนุษย์ของเรานั้นบางกว่าที่คิด วอลรัสไม่ได้ถูกช่วย เขากลายเป็นสัตว์ตลอดไป และฉากสุดท้าย เขาร้องไห้ในร่างวอลรัสที่ไม่มีใครมองเห็นเขาเป็นคนอีกแล้ว ฮอเวิร์ดตายอย่างสงบเพราะได้อยู่กับมิสเตอร์ TUSK อีกครั้ง แต่วอลรัสตายทั้งเป็น เขายังรู้สึก ยังเจ็บ แต่ไม่มีใครเข้าใจ TUSK เตือนว่า มนุษย์ที่ไม่เห็นหัวกัน ก็ไม่มีอะไรต่างจากสัตว์ที่อยู่คนละฝูง ขอบคุณที่ฟัง Movie with Chris ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์หนังที่อยากฟังเรื่องต่อไปครับ ถ้าคุณยังเชื่อในความเป็นมนุษย์ อย่าลืมตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าคุณกลายเป็นวอลรัสขึ้นมาจริงๆ จะมีใครยังจำคุณได้ไหม ว่าคุณเคยเป็นใคร สำหรับวันนี้